โน้ไปถ่ายหน้าฟาร์ม
อ้าว นี่นี่เรากำลังเดินทางไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะเดินทางไปรับลูกไก่ที่หงเหินฟาร์มนะครับ
ที่หงเหินฟาร์มเขาเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่อะไรอะคะ
เขาเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่
ค่ะ
เป็นฟาร์มใหญ่เลี้ยงระดับ เจ็ดหมื่นแปดหมื่นตัวนะครับ
แล้ววันนี้เราจะไป ซื้อไก่กี่ตัว
วันนี้เราจะไปรับลูกไก่แค่หนึ่งร้อยตัว
หนึ่งร้อยตัว
เอามาทำ
เพราะว่าที่บ้านเรามีแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
บ้านเรามีกี่ตัวแล้วคะ
บ้านเรามีอยู่หนึ่งพันสามร้อยตัว
หนึ่งพันสามร้อยตัว อันนี้เราจะเอามาเลี้ยง
เพื่อการสาธิต ในการเลี้ยงไก่เบื้องต้น
เพื่อการสาธิตอ่า ถ้าใครอยากรู้ว่าเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงแบบไหนยังไง มีขั้นตอนยังไง รอติดตาม รอติดตามทาง ช่องของเรานะคะ ช่อง ดูไก่สตอรี่ค่ะ ทาง YouTube ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราเดินทางกันไปเลยค่ะ อยู่ที่ไหนคะฟาร์มไก่อันนี้
อยู่ อำเภอ อำเภอสองพี่น้องครับ
สองพี่น้องทับกระดานนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราเราอ่า ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ